สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาดูวิธีการจัดส่งกันนะตั้งแต่ คลิป ที่หนึ่งนะครับสมมุติถ้าคุณลูกค้าจะสั่งซื้อนะจะมีคลิปที่หนึ่งบอกก่อนว่า คุณลูกค้าจะสั่งแบบไหนนะครับความหนาความกว้างความยาวนะคุณลูกค้าต้องเป็นคนออ บอกทางเรานะครับทางแอดมินเขาก็จะได้ได้รับ รับออเดอร์นะครับพอรับออเดอร์เสร็จแล้วนะครับ คุณลูกค้ามัดจำเรียบร้อยหรือจะจ่ายทั้งหมดนะครับถ้าจะจ่ายทั้งหมดเนี่ยมันจะคล่องมากนะครับคุณลูกค้าพอถึงเวลาจัดส่งเนี่ยปุ๊บเนี่ยทางเราตอนแรกเนี่ย ที่ยังไม่ห่อเนี่ยนะครับ เราจะถ่ายให้คุณลูกค้าดูก่อนนะครับขั้นตอนปุ๊บพอถ่ายให้คุณลูกค้าดูแล้วปั๊บเสร็จ ใช่ไหมคราวนี้เราก็เอาเข้าไปห่อนะครับ พอห่อเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะมาติดชื่อ นะครับพอมาติดชื่อปุ๊บ แล้วเราก็จะถ่ายให้คุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งพร้อม เอ่อพร้อมกับเอ่อ ใบที่เรานำส่งนะครับ ช่วงนี้เราจะใช้ ขนส่งเอกชนคือ Business Idea นะครับ แล้วก็ เราก็จะทำการนำไปจัดส่งที่บริษัทของ Business Idea นะครับ แล้วก็คราวนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของบริษัทขนส่งแล้วคราวนี้ก็จะ ถึงมือของคุณลูกค้าภายในเวลา สองถึงสาม วันนะแล้วแต่ระยะทางถ้าในภายในกรุงเทพก็อยู่ประมาณนี้ครับ สองถึงสาม วันนะเพราะว่ามันเป็น ชิ้นใหญ่นะครับบางที่ก็เป็นชิ้นเล็กวันนี้ก็ไปหลายจังหวัดเลยศรีสะเกษปทุม แล้วอะไรวะปราจีน
ปราจีน
แล้วกรุงเทพ
เทพ
ลำลูกกา อันนี้มันหลายแผ่นนะครับก็ต้อง ขอขอบพระคุณนะครับคุณลูกค้าที่ไว้วางใจเรานะครับ แล้วก็รายนี้ก็จะมีท่านที่สั่งซ้ำมานะก็มีนะครับก็ต้องขอพระคุณขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ วิธีการขั้นตอนนะครับในการจัดส่งนะ ถ้าจะให้ไวๆคือคุณลูกค้าคือ โอนทั้งหมดจะสะดวกที่สุดนะครับพอโอนทั้งหมดปุ๊บนะครับถ้าเป็นไม้แผ่นเดียวอย่างเงี้ยสมมติพันห้านะครับสมมติพันห้าคุณลูกค้าโอนหมดเลย หรือคุณลูกค้าจะมัดจำก็ได้พอมัดจำปุ๊บเนี่ยพอเราถ่ายรูปไปแล้วนะครับ หรือเราส่งรูปไปแล้วเนี่ย นะครับเราไม่สามารถยังส่งไม่ได้ไงสมมติคุณลูกค้ามัดจำมาเจ็ดร้อยอย่างเงี้ย นะครับเราก็ต้องรอโอนเข้ามาอีกแปดร้อยใช่ไหม คือมันยังจัดส่งไม่ได้ไงนะครับแต่ถ้าโอนเข้ามาทีเดียวปั๊บเนี่ย เราถ่ายรูป สินค้า ให้คุณลูกค้าเห็นก่อนปั๊บเสร็จแล้วเราก็ห่ออีกทีนึงปุ๊บถ่ายรูปให้ดูอีกทีนึงพอเราไปส่งของเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาส่งใบ ในการขนส่งคือเป็น เลขพัสดุนะครับคราวนี้เราก็จบแล้วนะครับมันจะไว สมมุติถ้าคุณลูกค้ามาแค่เป็นการ มัดจำมาอย่างเงี้ยสมมติคุณลูกค้ายังไม่มัดเอ่อยังไม่โอนมาอีกนะครับเราก็คาไว้อีกวันหนึ่งละเนี่ยจะช้าจะเร็วอยู่ที่คุณลูกค้าด้วยนะครับผม โอเคขอบพระคุณมากๆนะครับที่นี่บริษัทแสงประไพจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายไม้สักแปรรูปนะครับ ไม้สักประสาน ไม้สักโครงจ้อยนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง นะครับ คุณลูกค้าถ้าไม่เข้าใจนะครับหรือคุยกัน ในทาง เพจ ไม่ค่อยเข้าใจโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง หรือทางคุณลูกค้าจะให้เบอร์โทรศัพท์มาก็ได้นะครับทางเราก็จะรีบประสานทันทีนะครับโอเคสวัสดีครับ